อี พี ที่ห้านี่นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มากินบุ๋นชานะครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่ร้านบุญชา
อันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาร้านแรกนะครับ ก็จะเป็นร้าน bun cha ta นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ใน TripAdvisor ที่แนะนำนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ
อยู่ในกล่อง
ร้านก็เป็นร้านห้องเดียวนะครับ
ข้างซอย
ไม่ใหญ่มากนะครับ ที่เลือกร้านนี้ก็เพราะร้านนี้นะครับ ไม่ไกลจากที่พักเรามากเท่าไหร่นะครับ ก็ประวัติของร้านนี้นะครับ ก็มีคุณยายนะครับ เคยขายอยู่ในตลาดนะครับ แต่ว่าทางหลานก็ต้องการต่อยอดแล้วก็ให้ดูร้านทันสมัยขึ้นนะครับ
อันนี้เมนูบุญชานะครับ
ก็มาเปิดเป็นร้าน แล้วก็เอาสูตรดั้งเดิมของคุณยายมาขายนะครับ
บรรยากาศร้านครับ
ก็สั่งมาเป็น full set นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลองกันนะครับ เพราะ full set ก็จะมีปอเปี๊ยะมาด้วยนะครับ ปอเปี๊ยะทอด ร้านนี้นะครับ ทั้งหมูย่างแล้วก็หมูสับย่างนะครับ ค่อนข้างหอมนะครับ แต่น้ำซุปนะครับจะไม่ค่อยเข้มข้นนะครับ น้ำซุปก็จะรสเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ คล้ายๆน้ำมาจาดนะครับ แต่ว่าน้ำซุปไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ แต่โดยรวมก็อร่อยครับ โดยเฉพาะปอเปี๊ยะนะครับ ปอเปี๊ยะเป็นปอเปี๊ยะปู อร่อยเลยครับ สำหรับราคานะครับ อันนี้ full option ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนดงนะครับ แล้วก็น้ำอีกหนึ่งขวดนะครับ น้ำนี่ก็ หมื่นห้าพัน นะครับ แสนหนึ่งก็ตีสักร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็น้ำก็ประมาณสิบกว่าบาท ก็ไม่ใช่สิ น้ำก็หมื่นห้าก็ประมาณยี่สิบสองบาท ที่นี่น้ำจะแพงกว่าเบียร์ครับ เบียร์แค่หมื่นแปดกระป๋องหนึ่ง โดยรวมแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีเลยครับ ถือว่าอร่อยเลยครับ แต่ว่าน้ำซุปจะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่
Ừ.
ครับอันนี้ก็เรียกเขาคิดเงินเลยนะครับ เนื่องจากเงิน Vietnam นี่นับยากมากครับ ผมก็เลยงง และอีกอย่างผมก็พยายามหาแบงค์ที่เป็นกระดาษจ่ายก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวกลับเมืองไทยแล้วแบงค์ที่เป็นกระดาษนี่แลกคืนไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นแบงค์เศษ
Yeah, and five. Yeah, okay, thank you so much. I change you back one hundred. Yeah, thank you so much. Thank you.
อันนี้ร้านต่อไปนะครับ ก็ร้านดังเลยนะครับ อันนี้จะเป็นร้านที่โอบามามากินนะครับ ชื่อว่าร้านเฮืองเลียงนะครับ อันนี้ผมก็นั่งมอเตอร์ไซค์แก๊ปนะครับ การเดินทางที่นี่นะครับ แนะนำนะครับ ให้นั่งมอเตอร์ไซค์แก๊ปครับ สะดวกกว่าและถูกกว่ารถยนต์นะครับ ถ้ารถยนต์รถติดครับไม่ไหว เพราะว่าลองลองมาแล้ว มอเตอร์ไซค์สะดวกที่สุดนะครับ ถ้าอยู่ในฮานอย แล้วก็ค่าแก๊ปนี่ก็จะถูกกว่า เราใช้แอปของแก๊ปที่เราใช้สั่งอาหารในเมืองไทยได้เลยนะครับ สั่งเรียกรถแล้วก็เลือกเป็นเงินสด ถึงแล้วนะครับ bun cha เฮืองเลียงเสื้อสีดำนี่ก็เจ้าของร้านนะครับ ที่ถ่ายรูปกับโอบามานะครับ รูปที่ถ่ายกับโอบามาอันนี้เราก็สั่งเป็นเซตโอบามานะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำเปล่าอีกขวดหนึ่ง เซตโอบามาก็จะมีเป็นบุ๋นจ๋าหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ปอเปี๊ยะซีฟู้ดนะครับ แล้วก็จะมีเบียร์อีกหนึ่งกระป๋อง เซตโอบามานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่แสนสองหมื่นดงนะครับ แล้วก็เราก็สั่งน้ำไปเพิ่มอีกหนึ่งขวดนะครับ ราคาน้ำก็หมื่นหนึ่งนะครับ หรือสิบห้าบาทนะครับ เครื่องปรุงของร้านนี้นะครับ ก็จะมีกระเทียมสับนะครับ มีพริกสับนะครับ แล้วก็มีพริกไทยนะครับ ก็จะเหมือนกันกับร้านbun cha ta นะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับ ผมมาตอนเย็นแล้วนะครับ ก็ ชั้นสองก็เขาก็ไม่ให้ขึ้นนะครับ เพราะเขาทำความสะอาด เลยไม่ได้ถ่าย โต๊ะที่โอบามามากินนะครับ เขาจะมีเก็บโต๊ะที่โอบามามากินไว้อยู่นะครับ แล้วก็ติดรูป ตอนนี้ของที่เราสั่งก็มาครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลุยกันเลยนะครับ ร้านนี้นะครับ รสชาติก็จะเข้มข้นนิดนึงนะครับ น้ำซุป มันจะออกเค็มๆหวานๆนะครับ แล้วก็ เส้นจะให้เยอะมากนะครับ ส่วนหมูนะครับ หมูย่าง หมูย่างย่างแห้งๆนะครับ กรอบๆนะครับ ก็หมูหมักสามชั้นนะครับ ก็รสชาติดีครับ ถือว่าอร่อยครับ ก็ถ้าเทียบกับร้านเมื่อวานนะครับ ร้านbun cha ta ก็ ร้านนี้อร่อยกว่า แต่ว่ารสชาติก็พอๆกันนะครับ เพียงแต่ร้านนี้ ย่างหมูอร่อยกว่านะครับ หมูย่างจะแห้งๆนะครับ หมูสับก็รสดีนะครับ ก็ลองปอเปี๊ยะซีฟู้ดนะครับ รสชาติก็ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่นะครับ ของร้าน bun cha ta นี่ปอเปี๊ยะปูจะอร่อยกว่านะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยถูกปาก ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะว่า ปอเปี๊ยะซีฟู้ดมันจะใส่หลายอย่างทั้งหมู ทั้งปูทั้งกุ้งนะครับ มันก็เลยรสชาติมันตีกัน พอรวมๆแล้วมันก็เลย รสชาติแปลกๆ ร้านนี้ให้ขนมจีนเยอะมากนะครับ เราก็กินไม่หมดนะครับ ขนมจีนก็เลยเหลือ ปอเปี๊ยะก็เลยกินไปแค่ชิ้นเดียวนะครับ ตอนนี้ก็พยายามกินหมูให้หมดนะครับ เพราะอิ่มแล้วนะครับ ร้านนี้ให้ขนมจีนมาเยอะมากนะครับ หมูค่อนข้างอร่อยนะครับ ถือว่าอร่อยเลยครับร้านนี้ ผมว่าร้านนี้เขาอร่อยอยู่แล้วครับ พอดีโอบามามากินก็เลยต่อยอดให้ร้านนี้ด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นบุ๋นจ๋าโอบามา ร้านนี้นะครับเขาจะมีบิลกระดาษให้เราใบหนึ่งนะครับ เราต้องหยิบบิลกระดาษนะครับ ไปจ่ายที่หน้าร้านนะครับ
อิ่มแล้วกินไม่หมด ตอนนี้เราเพิ่งออกมานะครับ จากร้าน บุญชาเฮืองเลียงนะครับ
ครับเรียบร้อยนะครับ ก็ออกมาจากร้านแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวจะไป
จะไปขึ้นรถเมล์กัน
ที่อื่นต่อนะครับ ร้านที่สามนะครับ ก็จะเป็นร้านบุ๋นจ๋า dac kim นะครับ อันนี้มันจะมีอยู่สองร้านนะครับ เราก็มาที่สาขาสองนะครับ เพราะว่าคนไม่เยอะนะครับ ถ้าสาขาหนึ่งนี่คนเยอะมาก
วันนี้ก็บุ๋นจ๋าดั๊กกิมนะครับ
ส่วนใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยวที่มากับทัวร์ส่วนใหญ่ก็จะพาไปร้านสาขาแรกนะครับ อันนี้ สาขาสองจะสะดวกกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่มานะครับ รสชาติก็เหมือนกันนะครับ ร้านนี้จะแตกต่างจากร้านอื่นก็คือว่า น้ำซุปนะครับ จะไม่หวานมากไม่เปรี้ยวมากนะครับ สำหรับใครที่ชอบเปรี้ยวเขาก็จะมีส้มจี๊ดให้บีบใส่นะครับ แต่ว่าร้านนี้น้ำซุปนะครับ เขาจะไม่มีพริกไทยใส่ให้นะครับ ร้านนี้นะครับ หมูก็จะแตกต่างจากร้านอื่นนะครับ ก็คือจะมีใบชะพูนะครับ ห่อหมูมาด้วยนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนหมูสามชั้นย่างนะครับ อันนี้เขาเลือกช่วงที่เป็นติดมันนะครับ แล้วก็ย่างกรอบๆนะครับ ร้านนี้ถือว่าหมูอร่อยกว่าทุกร้านเลยนะครับ แล้วก็ ขนมจีนก็ให้เยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าน้ำซุปจะไม่ค่อยเข้มข้นนะครับ อันนี้จะสู้ร้านเฮืองเลียงไม่ได้นะครับ น้ำซุป ถือว่าหมูอร่อยกว่า แต่น้ำซุป drop ไปนิดนึงนะครับร้านนี้
Gì không?
À nhưng mà cái này hơi ít nước đường.
Đấy.
Vâng, của anh một suất à anh?
Một tầng này, một tầng chỉ được bảy bàn, sáu đến bảy bàn nó giống như kiểu ở bên Ocean Park kìa,
Của anh một suất. Có thêm nữa không? Một suất một nem à?
một trăm năm mươi đến hai trăm mét đúng không?
À sáu lăm.
Nó chỉ đóng được sáu bàn.
อันนี้เราก็บีบ ส้มจี๊ดนะครับ ลงไปหนึ่งลูกนะครับ เพื่อให้มัน เปรี้ยวขึ้นนะครับ
Nó chín mươi hai là rộng hơn bên Ocean Park chắc luôn đúng không?
Em là chị.
Thì bây giờ em nhỏ của kia thì dưới cùng mà cứ phải đi thang máy để cầm chip vào thang máy thì mới lên,
Cái chai nước đấy đâu nhỉ?
lười dã man luôn. Lười lên biết kiểu gì.
Cái chai nước đường đâu nhỉ Hải nhỉ?
Kia kìa, ngoài kia kìa.
Ở ngoài bàn á.
Có bàn ta tí.
Ừ. Giờ mặt bằng không có, chỗ đấy luật của nó tốt nhưng mà
Trân châu thì ở trong này.
không có mặt bằng, quận ba của nó to
ร้านนี้โดยรวมๆแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
nó
อันนี้จุดเด่นร้านนี้จะอยู่ที่หมูนะครับ หมูรสชาติดีมาก
khoảng
แล้วก็
hai chục tỷ
สามชั้นก็เป็นสามชั้นที่แบบว่าติดมันนะครับ
toàn
แล้ว ก็ย่างกรอบๆนะ
mặt bằng hết đúng không?
ครับ
Mà có biệt thự ở, ở giữa đất
อร่อยดีครับ
nó giống như cái khu tập thể của anh ấy,
สำหรับร้านนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่
ở giữa
เจ็ดหมื่น ดอง นะครับเพราะว่างวดนี้ผมไม่ได้เอาปอเปี๊ยะนะครับ
nhưng mà cái sự ra là
ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ดง แล้วก็
nó cho dựng vào.
ราคาโค้กก็ หมื่นห้าพัน ดงนะครับ ก็รวมแล้วก็ เป็น แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทครับ
Ba nó nhà nước em thề chửi nhau uống ăn dở uống với cả chờ ấy, ờ, các đội nó combine với nhau ấy theo tiến độ của công trình ấy. Nó cứ đẩy lùi tiến độ của mình ra là không ấy được, ép lúc đấy là ép lấy mặt bằng làm chửi nhau y chị ạ. Mình chỉ chửi lên chửi toang luôn, xong bên kia nó chửi lại giám đốc bên mình, giám đốc nói mình bảo em thế bây giờ em phải mặt bằng em thiếu hàng, bây giờ phải ép bằng được mặt bằng nó thì mới mới làm được. Mà bây giờ tiến độ của mình đã đề ra như này rồi, em ép tiến độ bây giờ nó không được, mình không có phương án phạt nó lại không được. Giờ nó phạt tiến độ mình mà mình phải phạt tiến độ lại của mấy cái bọn kia chứ, kiểu hơi đợt đấy làm căng đúng rồi. Kia của nó khổ hơn các đội ốp lát rồi các thứ thằng kia nó chỉnh chỉnh lát layout của của gạch ý, tức là đang gạch từ bốn mươi nó thêm thành gạch sáu mươi, không không mười rồi quay rồi. Nó
อันนี้ก็จะเป็นร้านสาขาสองนะครับ คนจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าบางคนไปร้านสาขาแรกคนเยอะ ก็จบการรีวิวร้านบุ๋นจ๋าทั้งสามร้านนะครับ ก็เพื่อนๆถ้ามาก็ลองมาชิมดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ